สรุปหนังสือเลิกฝืนใจไปทำสิ่งที่รัก เขียนโดยแคทตี้ เฮลเลอร์ หลายคนในสังคมเติบโตมาพร้อมคำสอนว่า งานคือหน้าที่ และเราต้องอดทนเพื่อความมั่นคง จนสุดท้ายคนจำนวนมากเลือกทำงานที่ตนเองไม่ได้รัก เพียงเพื่อค่าตอบแทนหรือความมั่นคงทางการเงิน แคทตี้ เฮลเลอร์ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว เธอเคยทำงานในวงการเพลงฮอลลีวูดแต่ไม่พบความสุข จึงหันมาค้นหาหนทางที่ทำให้เธอได้ใช้ความสามารถ เพื่อสร้างคุณค่าจริง ๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่น หนังสือเลิกฝืนใจแล้วไปทำสิ่งที่รัก จึงเกิดขึ้นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและคู่มือให้ผู้อ่าน กล้าที่จะเดินออกจากกรอบเดิมๆ ไม่จำเป็นต้องฝืนทำสิ่งที่ไม่รักตลอดชีวิต แต่สามารถสร้างเส้นทางใหม่ที่ทั้งตอบโจทย์หัวใจ และสร้างรายได้ได้จริง แนวคิดหลักของหนังสือ ทุกคนมีของขวัญบางอย่างที่โลกต้องการ ไม่มีใครเกิดมาโดยไร้คุณค่า ความสามารถพิเศษของเราอาจเป็นสิ่งที่คนอื่นกำลังรอคอยอยู่ การทำสิ่งที่รักสามารถเป็นอาชีพได้จริง ไม่จำเป็นต้องแยกสิ่งที่ชอบออกจากสิ่งที่ทำเพื่อหาเงิน ความสุขและความสำเร็จเกิดจากการใช้ชีวิตตามคุณค่า ไม่ใช่ตามความคาดหวังของสังคม เส้นทางใหม่เริ่มจากก้าวเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องลาออกทันที แต่เริ่มทดลอง ลงมือทำ และเรียนรู้ ความกล้าคือสะพานระหว่างฝันกับความจริง ถ้าไม่กล้าเริ่มต้น ความฝันก็จะยังเป็นเพียงความฝัน เนื้อหาสำคัญจากหนังสือ 1. ฟังเสียงหัวใจไม่ใช่เสียงของสังคม ผู้เขียนบอกว่าหลายครั้งเราเลือกอาชีพหรือเส้นทางชีวิต เช่น ความคาดหวังของครอบครัว ค่านิยมของสังคม หรือภาพลักษณ์ที่ดูมั่นคง แต่เสียงเหล่านั้นไม่เคยรู้จริงว่าหัวใจเราต้องการอะไร การค้นพบสิ่งที่รัก เริ่มต้นจากการหันกลับมาฟังเสียงของตนเอง 2. ค้นหาของขวัญที่เรามี ทุกคนมีทักษะ ความสามารถ หรือความถนัดที่เป็นเอกลักษณ์ แคทที่แนะนำให้เรามองหาสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกไหลลื่น รู้สึกสนุกโดยไม่ฝืน และมักมีคนอื่นชื่นชมในสิ่งนั้น นั่นแหละคือของขวัญที่เรามี และอาจเป็นเส้นทางสู่อาชีพใหม่ได้ 3. การทดลองเล็กๆสำคัญกว่าการวางแผนใหญ่โต แทนที่จะมัวคิดหากลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบ ผู้เขียนแนะนำให้เริ่มจากการทดลองเล็กๆ เช่น เปิดคลาสเล็กๆ สอนทักษะที่ถนัด ทำงานศิลปะขายออนไลน์ หรือสร้างคอนเทนต์แบ่งปันในสิ่งที่สนใจ การทดลองจะให้ข้อมูลจริงมากกว่าการนั่งคิด 4. ความกลัวคือตัวฉุดรั้ง สิ่งที่ทำให้หลายคนไม่กล้าทำสิ่งที่รักคือความกลัว ทั้งกลัวล้มเหลว กลัวถูกวิจารณ์ กลัวไม่มั่นคง แคทที่ย้ำว่าความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ควรให้มันหยุดเรา เพราะทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนเกิดขึ้นจากคนที่ก้าวข้ามความกลัว 5. การสร้างรายได้จากสิ่งที่รัก แคทตี้เฮลเลอร์ย้ำว่า การทำสิ่งที่รักไม่ได้หมายความว่าต้องแลกกับการอดอยากหรือยากจน แต่เราสามารถเปลี่ยนความสามารถ ความหลงใหล และสิ่งที่เราชอบทำให้กลายเป็นรายได้ได้จริง เธอแนะนำให้เริ่มจากการมองหาว่า สิ่งที่เราทำตอบโจทย์ความต้องการของใคร และเราจะช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คนได้อย่างไร หากสิ่งที่เราทำมีคุณค่าต่อผู้อื่น รายได้ก็จะเกิดขึ้นตามมา 6. การเชื่อมโยงกับผู้คน หนึ่งในหัวใจสำคัญของการทำงานที่รักคือ การสร้างชุมชนและเครือข่าย แคทตี้ชี้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำงานคนเดียว แต่เกิดจากการเชื่อมโยงกับผู้ที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน การสร้างกลุ่มผู้ติดตามที่จริงใจ หรือเครือข่ายคนที่สนับสนุน จะเป็นแรงผลักดันและยังเปิดโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน 7. เปลี่ยนความหลงใหลให้เป็นภารกิจ ผู้เขียนบอกว่า สิ่งที่เรารักไม่ควรหยุดอยู่แค่งานอดิเรก แต่ควรเปลี่ยนเป็นภารกิจที่มีเป้าหมาย เช่น ถ้าเราชอบทำอาหาร เป้าหมายไม่ใช่เพียงการทำเมนูอร่อย แต่คือการทำให้ผู้คนได้มีความสุขและสุขภาพดีจากอาหารของเรา การมองสิ่งที่รักเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง จะทำให้เรามีพลังไม่หมดง่ายๆ 8. ลงมือทำแม้ยังไม่สมบูรณ์ หลายคนไม่เริ่มทำสิ่งที่รัก เพราะรอให้พร้อมก่อน แคทตี้ย้ำว่าความพร้อมสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง สิ่งสำคัญคือการลงมือทำตอนนี้ แม้ยังไม่สมบูรณ์ ก้าวแรกจะทำให้เราได้เรียนรู้และค่อยๆพัฒนา ซึ่งดีกว่าการไม่เริ่มต้นเลย 9. ใช้ความล้มเหลวเป็นครู ผู้เขียนเล่าว่าความล้มเหลวคือบทเรียนที่พาเราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น เธอเองก็เคยถูกปฏิเสธหลายครั้งในวงการเพลง แต่กลับนำสิ่งนั้นมาเป็นแรงผลักดันให้สร้างเส้นทางใหม่ของตัวเองขึ้นมา ดังนั้นแทนที่จะกลัวความล้มเหลว เราควรมองมันว่าเป็นข้อมูลที่บอกเราว่า อะไรยังไม่ work และเราควรปรับตรงไหน 10. สร้างชีวิตในแบบที่เลือกเอง สุดท้ายผู้เขียนย้ำว่าชีวิตที่แท้จริง คือชีวิตที่เราเลือกเอง ไม่ใช่ชีวิตที่สังคม ครอบครัว หรือใครกำหนดให้ การเลิกฝืนใจทำสิ่งที่ไม่รัก และหันไปทำสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ อาจไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายที่สุด แต่คือเส้นทางที่จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และรู้สึกภาคภูมิใจในทุกๆวัน บทสรุป เลิกฝืนใจแล้วไปทำสิ่งที่รัก คือหนังสือที่ปลุกให้เรากล้ามองเข้าไปในหัวใจตัวเอง และซื่อสัตย์กับสิ่งที่รักที่สุด ผู้เขียนถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรงว่า การทำสิ่งที่รักสามารถกลายเป็นเส้นทางอาชีพได้จริง หากเรากล้าเริ่มต้น ค่อยๆ ทดลอง เชื่อมโยงกับผู้คน และมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าให้โลก สาระสำคัญที่สุดคือ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามกรอบที่ใครกำหนด เพราะความสุขและความสำเร็จแท้จริง เกิดจากการได้ใช้ของขวัญที่เรามี เพื่อสร้างคุณค่าให้ตนเองและผู้อื่น